ทุกทีมาไม่มีใครลงต่อหน้าอาจารย์นะมีแม่คนแรกเลยนะครับเนี่ยสามเก้าเก้านี่
ต้องอยู่แบบนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่อ๋อไปไหน
พี่อ๋ออ๋อพี่รัตอยู่นี่ เกิดอะไรขึ้นครับกำลังเบิกเนตรอยู่ อยู่ๆก็เป็นอะไรไม่ทราบครับ
ครับมาใกล้ๆกันเลยเพื่อเสียตังค์ไม่ได้ยินเสียงนะมาใกล้ๆหมอจำบอก
จะไหนเนาะปูเจ้าค่ะ
ถามเพิ่นนะจำทางบ้านเขาเนาะ
ปู
อืมเจ๊ตังสัมภาษณ์หน่อย
เพิ่นบอกว่า
ปู่เป็นไร
ดีใจบอกค่ะปู
ถ้ามีแปดเขาจะอยู่บ่ได้
อืม
อ่าครับก็เลยบ่มี
โอ้ถ้ามีแปดจะอยู่ไม่ได้เหรอคะปู่อ๋อเป็นห่วงอาจารย์ใช่ไหมคะปู่อ๋ออ๋อ
วันนี้ต้องมีหกเนาะ
แสแสดงว่าถ้างวดที่แล้วจริงๆแปดมี แต่ว่าปู่ไม่ให้เข้าใช่ไหมคะปู่ไม่ให้ออก
อีออแล้วแล้วปู่ก็ไม่ได้มือเท่านั้นแหละ
ปู่เป็นห่วงอาจารย์ใช่ไหมคะ อืม มีคนศรัทธาบางคนก็ไม่ศรัทธา อ๋อ มีคนศรัทธา ก็คนที่ศรัทธาก็ยังมาเหมือนเดิมนะคะ ปู่
แม่น
แต่ว่าก็มีคนถูกเยอะนะคะ ปู่
ปู่สิให้แต่คนที่ศรัทธาคือจั่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าศูนย์เฮาหลุดปั๊บผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปู่สิคัดคนบ่เหลือแต่คนที่ศรัทธาเดี๋ยวก็ลงปรากฏว่าหลังจากนั้นเราก็กลับมาอีกครั้งคิดว่าก็น่าจะกลับมา
ล้มต่อหน้าอาจารย์นะครับ ล้มทั้งยืนนะฮะ
อ้าวตายแล้ว
ขนลุกเลย
ครับ
มินก็ขนลุกเลย
วันนี้เขาต้องมาได้ปะเนี่ยก็ดีนะ จริงๆ อย่างที่ผมบอกแหละแปดเนี่ยใจหนึ่งผมก็อยากให้เข้าแต่ใจหนึ่งผมไม่อยากให้เข้า เพราะว่าผมบอกว่าถ้าเข้าเนี่ยเขาจะไม่ขายให้เราตลอดชีวิตแล้วเราจะอยู่ยากเขาอาจจะจะเก็บก็ได้ เพราะว่ามันก็หนักเกินไปอย่างที่
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
พี่ออเคยพูดว่าผมก็ไม่อยากให้เข้าเลยอ่า
อ่าไม่อยากให้เข้าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเข้าเนี่ยเหนื่อยด้วยแล้วก็หลายอย่างตามมานะครับ
คือเล่ามาหลายเข้ามาหลายงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่อนุญาตให้ผ่านนะอาจารย์เนาะแต่ท่านขอผ่านข้างบนค่ะ
ครับ
ว่ายังไงนะแม่จ๋า
ท่านขอผ่านข้างบนนะไม่อยากให้ผ่านเลย
องค์ไหนมาผ่านเนาะแม่องค์ไหนอยากเข้า
องค์ปู่องค์ดำ
ปู่ปู่องค์ดำนี่บอก
ใช่ขอผ่านจากเบื้องบน
อืม
อืม
อยากมาบอกให้อาจารย์ได้รู้นะเนาะ
จ้ะ
ทุกทีมาไม่มีใครลงต่อหน้าอาจารย์นะมีแม่คนแรกเลยนะครับเนี่ย
เพราะว่าขออยู่ไม่ให้ลงไม่ให้ลงก็ไม่ฟัง
อืม
อ๋ออยากให้ทุกคนรู้ใช่ไหมแม่
ใช่
อ่าอืมแสดงว่าปู่เป็นห่วงอาจารย์ก็เลยอยากจะผ่านแม่ใช่ไหมคะ
ปกตินี่แม่เป็น
ร่าง
มีร่างหรือว่าอะไรยังไงไหมครับ
ร่างใช่ไหมแม่
ไม่ไม่มีร่างแต่แต่ผ่านจิตค่ะ
ครับ
อืม
แต่ผ่านจิต
ปู่เคยไปหาแม่กี่ครั้งคะ
ปู่ปู่ท่านจะไม่ไปแต่แต่สื่อจิตคุยคุยท่านเลยว่าท่านไม่ไม่อนุญาตให้ผ่าน
อ๋อ
ผ่านไม่ได้ ท่านว่าบอกอย่างนี้ ท่านว่าสูงเกินไปเลยไม่ให้ผ่าน
ค่ะ
แต่วันนี้ขอเท่าไหร่ก็ต้องได้ผ่าน
อ๋อ
อืมบังคับแล้ว
ไม่ให้ผ่าน
ปู่จะเข้าให้ได้ ปู่จะลงผ่านให้ได้
ใช่จ้ะ เลยเลยถามอาจารย์น็อตดู
อ่าครับครับ
ค่ะ
นะสื่อให้เราฟัง
อืม
ว่าสาเหตุที่แปดไม่มา
เพราะว่า
อย่างวันนี้ก็กลับมา
ครับ
วันนี้ปู่บอกว่ามาไหมคะ
ครับขอบคุณหลาย
ต้องมาใช่ไหมคะ
ๆครับเดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ
ปู่ท่านลงดำค่ะงวดนี้ปู่ให้หรือยังครับ
อ่ะแม่ถามปู่ก่อน
ที่ลูกปิงปองเล็ก
ครับขอบคุณนะครับ
หืม
ๆ ลูกปิงปองเล็ก
ลูกปิงปองเล็กๆ
ลูกปิงปองเล็ก
ๆจ้ะ
เดี๋ยวผมไปเอาให้
ถามเพื่อนๆก็ได้
ฮะ
เพื่อนๆร่างที่มาน่ะ
คุณพี่ครับคุณแม่
ใครมาด้วยบ้างครับ
ใครมาด้วยครับที่ไปจับลูกปิงปองตัวอันเล็กครับ มา
ไปจับลูกบอลเล็ก
ใครที่ไปจับลูกปิงปองในถ้ำอันเล็กครับ
โอ้นี่เด้
ได้ได้อะไรครับได้ตัวไหนมา
ๆของจับได้สามหก
สามหกหก
ฮะ โอ้คนลุกพี่น้อง
อืมสามหกหก
ปู ปูในร่างแม่ บอกว่าไปถามคนที่จับลูกปิงปองอันเล็กในถ้ำแล้วคุณป้าคุณแม่ไปจับมาได้คือสามหกหก
อ๋อแม่จับ
เอ้า แม่เป็นคนจับแล้วครับ
อ่าแต่แต่แม่ไม่พูด
เนี่ยแล้วเราบอกว่าได้อ่า
อืม
อืมคุณแม่ไม่พูด
อ๋อมีรูปด้วยมีรูปด้วย
นั่นไงมาแล้วมาแล้วรูปมาแล้ว
ด้วย
อ่ะมาทีละคนเลย เอาเลยถ่ายเลย
หันไปดิ
โอ้ย
เอ้า
สามโมง อ๋อ
นี
ฝั่งนี้
ได้แล้วเมื่อ่กี้
ตายไปแล้ว เออ
อืม
เลยแล้ว
เอา
นี่คนนี้จะ
พี่ขยาย
เอาขยายไหม
นี่ครับ
ครับสามหกหกบอก
แต่ว่าเรียงผิดเรียงผิด
ไป
นะครับ
สามเก้าเก้านี่
นี่มันต้องอยู่แบบนี้
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้มันขีดข้างล่างเป็นหก
ขีดล่างไง
อันหนึงขีดล่างอันหนึงขีดบน
นี่ไงนี่นี่
ไม่เป็นไรก็หกกับเก้าตัวเดียวกันแล้วกัน
นี่
เอา
เนาะ
เก้ากับหกสามหกเก้า
ไม่จะถูกแล้วสามสามหกเก้ากินเนี่ยถูกแล้วเอาประมาณนี้
สามหกเก้าสามเก้าเก้า
อืม
เก้าเก้าสาม
ผู้ชม
อืม ผมก็ว่างั้นแหละ
แม่
อาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ปู่บอกว่าก็คือ
เนี่ย
สามเก้าเก้า
ตัวเลขก็คือ
สามเก้าหก
ตามลูกปิงปองเล็ก ๆ ใช่ไหมคะแม่
เพราะว่าตัวหลังจะเป็นสี่
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันขีดอยู่ข้างบนไง
จกอยู่สองกล่อง หมุนสองกล่อง
จกอยู่สองกล่องหมุนสองกล่อง
จ้ะแต่ท่านบอกว่าให้เอา
หกนะตัวนี้ฮะตัวนึงขีดบนตัว
ครับผม
เอาลูกเล็กเล็ก
นึงขีดล่าง
จ้ะ
สามหกหกสามหกเก้าเนาะ
ตัวเลข ที่ได้มาก็จะเป็นสามหก
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นหมุนได้สามได้สามโมงหกจ้ะแต่ว่าหนูไปถ่ายหนูก็เลยว่า
ตีลังกาขึ้น
หกเอาเอาเอาตัวนี้ขึ้นนำสิแม่จ้า
มันก็เลยสี เป็นสามเป็นสามเก้า
อ่า
อืม
เก้า
สามเก้าเก้าสามหก
ได้ทั้งสองอย่าง
สามหกเก้านี่ก็ได้
คนดูให้ฉลาดเนาะก็คือให้กลับหัวด้วยนะคะ
จ้า จ้า
จ้าจ้า
โอ้บูชาเหรียญด้วยกัน เนื้อนวะ
แม่ปูปูเพิ่นสั่งหยังอีกอยู่บ่จ้าแม่จ๋า
อ่ะก็
รหัสเนี่ยตัวเทมันโดทิตะมันโดทิตะ
บ่จ้ะเพิ่นบ่ได้สั่งหยัง เพิ่นว่า ถ้า คันนั้น
แม่บูชาเหรียญลมดำ
ถูกนั่น เพิ่นอยากเบิ่งให้พวกอั่นฉันน่ะมาฟ้อนผู้ไทยให้เพิ่นเบิ่ง
รุ่นแรกเนื้อนวะ นะครับรุ่นชนะจนของปู่องค์ดำ
อ๋อถ้าเอ่องวดนี้ตัวเลขเข้า
ครับเนาะ number ที่เท่าไหร่เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดดู
จ้ะ
แม่จะมาฟ้อนรำถวาย
ก่อน
จ้ะ
ปู่องค์ดำใช่ไหมแม่
ค่ะ
บอสแม่เสื้อขาว
อ๋อ
ครับ
จะมารำถวายกี่คนนะคะแม่
number นะครับ สองห้าสี่นะครับ
สาม
สาม
ของ
ที่
คน
แม่เด้อ
ที่มาด้วยกัน
อ๋อที่มาด้วยกันสามคน
เนื้อนวะนะครับ
ถ้าตัวเลขของปู่เข้าเนี่ยจะมารำถวายสามคนใส่ชุดภูไทยปะคะ
อนาคตจะขึ้นเป็นเหรียญละแสนแน่นอน
ค่ะ
ใส่ชุดภูไทย
แม่เด้อ
คุณแม่มาแต่ไหนเนาะ
number สองห้าสี่ได้เขียนไว้ดีๆนะครับเด้อหน้าควรราคาขึ้น
สามหมอ
ครับ
มาจากสาม
เนื้อนวะ
โอ้สามหมอก็มีสามพอดีเลย
ต่อไปจะเริ่มเขียวเรื่อยๆครับเนื้อนวะ
อ๋อ มาจากสามหมอนะคะ
อ่ะ
แล้วแม่บูชา
ตัวเลขก็ได้
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ
หกหกหรือว่าจะเป็นสามเก้าเก้าก็ได้
บอกว่าปู่ปู่ว่า
ครูออกแล้วเนาะ
สาเหตุที่แปด
ครูกลับยังครับนี่
นี่แม่พูดนะก็ใช้วิจารณญาณกันก็มาจาก
ถามทางหนูทำไม
ฮะ
งวดนี้
เรา
ว่า
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกผมก็ยืนไลฟ์สดอยู่ตรงนู้น
ถาม
แล้วก็แม่เพื่อนก็มาให้อาจารย์เบิกเนตรให้อยู่ๆก็ล้มลงนะครับ ล้มลงต่อหน้าอาจารย์เลย ซึ่งในไลฟ์สดผมอาจจะเห็นอยู่ แต่ว่าคลิปนี้ผมขึ้นไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะเนาะซึ่งสื่อสารกับปู่นะครับ เมื่อกี้เห็นปู่บอกว่า อ่าให้ไปดูตัวเลขที่ปิงปองลูกเล็ก ๆ ซึ่งแม่เพื่อนเคยไปหยิบปิงปองในถ้ำก่อนหน้านี้นะฮะก็ได้สามอ่าสามเก้าหกนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสามเก้าเก้าก็ได้หรือสามหกหกก็ได้นะครับ แล้วแต่ตีเอาเนาะขอย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเราไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหน เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ